รายการยังไม่ยุบค่ะ กิจกรรมกระชับมิตร
ก็ปัดแก้มเหมือนกัน
ใช่ Leica เอ็ม สิบ ปะ Leica เอ็ม สิบ แหละ
ก็ต้องพาผมไปสิครับ
ไม่อยู่ในความคิดเลยอะตอบใช่อะไร ถ้าตอบผิดก็มาเจอที่บ้านเลย
อยู่ใกล้ๆเรา
Hello สวัสดีค่ะทุกคนนี่กับไอซ์ไอซาดี
และผมโตวิรุนันท์นะครับ ก็มาพบกับรายการ
พาดี้โตโต้ รายการยังไม่ยุบค่ะ
ก็วันนี้นะฮะ เรามาทำอะไรนะ
ได้ข่าวว่า episode นี้จะเป็นกิจกรรมกระชับมิตรเป็นเกมที่จะแบบทำให้เราสองคนรักกันแน่นแฟ้นมากขึ้น
ลองมาดูกันฮะ
Leica เอ็ม สิบ เป็นฟิล์มเพราะว่าได้ยินชื่อบ่อยใช่ Leica เอ็ม สิบ ปะ Leica เอ็ม สิบ แหละถ้า Leica เอ็ม สิบ ไม่ถูกก็คือต้องเป็น Leica Monochrome เพราะพี่ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด
ไอ Leica M ที่ชอบที่สุด M Monochrome ครับ เอ็ม สิบ Monochrome เพราะเขาซื้อให้ <laughs> ไม่แต่ชอบจริงๆ คือเมื่อก่อนเป็นคนชอบถ่ายภาพแบบ black and white อยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วกล้องจริงๆ กล้อง Leica M Monochrome เนี่ยอยากซื้อมานานมาก แต่ก็รู้สึกว่ามันแบบ
เสียดายเงินอะก็เลยไม่ไม่ซื้อสักทีก็ซื้ออันอื่นที่มันใช้กับชีวิตประจำวันได้มากกว่าแล้วก็วันเกิดปีนึง
จำได้ว่าปี สองพันยี่สิบ อ่ะเขาซื้อ เอ็ม สิบ Monochrome มาให้ แล้วก็ดีใจมาก แล้วก็รู้สึกว่าแบบเราก็ชอบด้วย แล้วก็ชอบใช้
ช่างภาพที่พี่โต้ชอบที่สุดวิรุณันท์ทิพย์เดชาหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ขอคำใบ้ได้ปะ ไอแอนด้วยเหรอแอนอะไรวะแอนแอนฮัทเวย์เป็นดาราไม่ใช่แอนนาวินทัวร์ไม่ใช่อีก <laughs> ใครอะแต่พี่เคยซื้อหนังสือภาพของช่างภาพคนหนึ่งให้พี่โต้อะ แต่เขาชื่ออะไรวะ คิดว่าขอขอยอมแพ้ค่ะพี่โต้ไม่รู้
ช่างภาพที่ชอบที่สุด จริงๆมีหลายคนเลยอะเอาสักสามคนแล้วกัน ก็จะมีคนแรกชื่อว่าฮิโรชิ สึกิโมโตะ คนนี้เขาตอบไม่ได้ชัวร์ๆล้านเปอร์เซ็นต์ <laughs> เป็นช่างภาพชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งที่ชอบมาก แล้วก็อีกคนหนึ่งคือแอนนี่เลโบวิชคิดว่าถ้าเขาจะตอบเขาจะตอบคนนี้แหละ เพราะเขาเคยซื้อ photobook ให้ผม แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือริชาร์ดอเวดอน คนนี้ก็พูดถึงบ่อย แต่สึกิโมโตะเนี่ยจริงๆถ้าเขาจำได้คือเคยไปดู exhibition ด้วยกันที่ญี่ปุ่น
โต้ไม่รู้จะบอกว่าขอโทษนะเราไม่รู้จริงๆ ก็คือเลนส์ระยะ สิบแปดถึงห้าสิบหก มิลลิเมตร
สิบแปด ห้าสิบหก คือระยะ focal length ของเลนส์
มันก็จะมีแบบระยะ สิบแปด มิลลิเมตรใช่ไหมก็คือเท่ากับว่าเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ซูมที่มันสามารถซูมได้ตั้งแต่ตัวระยะ สิบแปด ถึงระยะ ห้าสิบหก
โฟกัสที่ สามจุดห้าถึงห้าจุดหก
F ก็คือ f-stop นะครับ หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าช่องแบบรูรับแสงของกล้องหรือ aperture
โฟกัสที่ สามจุดห้าถึงห้าจุดหก โฟกัสที่ สามจุดห้าถึงห้าจุดหก เอ เอส พี เอช เนี่ยย่อมาจาก อะไรก็ไม่รู้ อะไรวะ โทษนะคะ
เนี่ยอาชีพเขาเป็นช่างภาพเนี่ยเขายังไม่รู้เลยว่า เอ เอส พี เอช เป็นอะไร คนที่ชื่อโต้เนี่ยเขามีจิตใจความรักจริงหรือไม่จริงหรือไม่เรามันจะใครเรา มันเป็นใครเข้าใจไหมคะ
เอ เอส พี เอช ย่อมาจาก aspherical จริงๆ มันเป็นเรื่องวิธีการผลิตเลนส์แหละ เออ ผลิตชิ้นเลนส์ว่า เออ เลนส์ตัวนี้มันมีเลนส์ aspherical ที่ช่วยในการหักเหของแสงเข้ามาทำให้คุณภาพแบบ เออ ของภาพดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ เลนส์สมัยใหม่ก็จะ ก็จะลงท้ายด้วยว่า เอ เอส พี เอช
ถ้าคำตอบไม่ได้คิดว่าเขาคงไม่พาพี่ไปแต่จริงๆเขาคงต้องพาพี่ไปเพราะจริงๆเขารักพี่มากอ๋อหรือเขาจะพาวีว่าไปไม่เพราะวีว่าจะลำบากพาพี่ไปถ้าตอบผิดก็มาเจอที่บ้านเลย
คือจริงๆอะถ้าในแง่ความโรแมนติกแล้วก็คงจะเป็นพี่ไอซ์แหละเอาไปติดเกาะด้วยกันดูไอ้นี่แต่ถ้าสมมติว่าเอาความชีวิตรอดเอาใครไปดีวะทอมแฮงค์ Cast Away เคยดูป่ะ
พี่ไอซ์ห้าขวบแน่นอน
พี่ไอซ์ห้าขวบครับ
พอพี่ไอซ์ห้าคนพี่โต้นรับไม่ไหว
คนเดียวก็พูดไม่ทันแล้วเด้อโอ้จริงๆเขาหยิบกระเป๋าเครื่องสำอางของ Happy Sunday ลาย Toy Story ออกไปหนึ่งอย่างแต่ในหนึ่งอย่างนี้แม่งมีทุกอย่างเลยเด้อ <laughs> คือทำอะไรต่อวะถ้านอกจากไอ้กระเป๋าใบนั้นแล้วเนี่ยนะ iPhone อ่า iPhone อ่า iPhone ยังไงก็ต้องหยิบไม่หยิบไม่ได้เลยชีวิตเขาแบบเขาต้องทำงานกับมือถือดังนั้นถ้าไม่มี iPhone ออกไปนี่ไม่ได้เลยสองละอีกอันนึงก็จริงๆก็จะเป็นกระเป๋าอะเออแต่กระเป๋าอันนี้แบบออกงานอะไรเงี้ยกระเป๋าสะพายจริงๆอันนี้ก็ไม่ค่อยลืมบ่อยเออสองได้ไหม ได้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 สองละสองละ
หนึ่งโทรศัพท์มือถือขาดไม่ได้ขาดใจสองลิปสติกหรือ lip tint อะไรประมาณนี้สามพี่โต君の虜になってしないのきっとでも
อ่าอันนั้นเอาไว้ปัดแก้ม ก็ปัดแก้มเหมือนกัน นี่ก็ปัดอะไรกันนอกจากแก้มด้วยวะโอเคถ้าให้จินตนาการเร็วๆนะสองอันแรกแล้วกันสองอันแรกมันอาจจะว่าปัดแก้มปัดคอปัดตัวอะให้มัน ใหญ่หน่อยอ่าพื้นที่ใหญ่หน่อยไอ้สองอันตรงกลางเนี่ยจริงๆหน้าที่คล้ายๆอะไรคิดว่าเป็นปัดแก้มแบบรองพื้นกับอีกอันนึงเป็นแบบไฮไลท์อะไรเงี้ยอ่าเอ่ออันนั้นต้องเอาไว้ลงขีน่าจะ เขียนคิ้วมั้งวะเขียนคิ้วแหละ อันนั้นเหรอก็เขียนคิ้วเหมือนกัน blush on blush on เฮ้ยไม่ใช่เว้ยเดี๋ยวนะอ๋อรู้แล้วอันนี้เอาไว้ขนตาขนตาข้างล่างมันมีความแบบ บัดขึ้น
ในส่วนของแปรงเนี่ยต้องขอชื่นชมว่าแปรงสวยมากเป็นของ Happy Sunday นะคะ
อย่างแปรงผู้ใหญ่ใจแอนตรงนี้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแบบปัดแป้งปัดโดยรวมโดยรวมโดยรวมทั้งหน้าของเราอันนี้ก็จะใหญ่เหมือนกันเป็นแบบว่าตรงแบบเฉียงใช่ไหมเอามาใช้ contour ตรงแบบแก้มทำให้หน้ามันดูแบบเออมีมิติขึ้นมาอะไรอย่างงี้แปรงพุ่มเนี่ยปัดแก้มค่ะคุณผู้ชมปัดแก้มให้แบบแก้มมันจุ๊บมีตรงนี้หรือว่าจะก็ได้นี่คือปัดแก้มดีมากส่วนนี้ตัดเหมือนกันก็เป็นการสร้างแสงเงาเหมือนกันนี่ก็แบบอารมณ์แบบไฮไลท์อะสันจมูกโหนกแก้มต่างๆนานาส่วนนี้มีสองฝั่งอันนี้ก็คือแบบเป็นลงที่ตาอันนี้ก็เป็นตาเหมือนกันแต่เป็นตาอีกเวอร์ชันหนึ่งส่วนนี้ก็คือเขียนคิ้วแล้วก็ปัดขนคิ้วให้เรียงเส้นค่ะ
โถทำไมไม่รู้ Ariel กับ Flounder อ่าผมบอกให้เลยเอ่อ Rapunzel ใช่ใช่อย่ามาทำหน้างงดีว่าใช่ตอบถูกเบลใช่ไหม
ถ้าพี่โต้ตอบไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ
ก็ต้องพาผมไปสิครับเขาจะพาคนอื่นไปได้ด้วยต้องคิดว่าคนที่แบบทั้งไปทั้งมีประโยชน์ทั้งในการพาเขาออกจากเกาะได้ในการ survival
อุ้ยเพลงค่าน้ำนมขึ้นเลยนะ จะพามาม้าไปด้วย รอดแน่นอน <laughs> ไม่มีการคิดจะเอาพี่โต้ไปเลยนะ ไม่อยู่ในความคิดเลยอะ
ก็ต้องพาผมไปสิครับ
ไม่อยู่ในความคิดเลยอะ
โหพี่ห้าขวบเขาก็น่าจะตอบประมาณว่าแบบ
โหมีคนเดียวก็ตีกันจะตายแล้ว ถ้ามีห้าคนไอสู้ไม่ได้แน่นอน
พี่อยากเจอพี่โต้ห้าขวบอะ รู้สึกว่าเขาต้องน่ารักมากๆแน่ๆเลยอะเพราะถ้าเกิดเป็นพี่โต้ห้าคนคือห้าเดิม ก็คือเขาก็จะเป็นห้าคนที่กระจัดกระจายไปในที่ต่างๆ ซึ่งก็ไม่ได้พบเจอกับพี่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคือจะห้าคนไปทำไมห้าคนหรือคนเดียวคือค่าเท่ากัน ทุกคน
ถ่ายรูปคนครับ
สามีของดิฉันเป็นแบบช่างภาพ portrait นะ แล้วก็เอ็ม
แล้วก็เอ็มครับ
แว่นตาดำก็คิดว่าเสื้อยืดสีอะไรก็ได้ แต่ว่าแว่นตาดำนี่ขาดแล้วเหมือนมันเสียความมั่นใจ ไม่ได้มันจะแบบเหมือนแบบต้องแว่นตาดำ
จริงเรียกแว่นตาดำมากกว่านะถ้าถามว่ามีความอะไรมีความเป็นตัวเองมากกว่าคิดว่าแว่นตาดำมากกว่าเสื้อยืดสีดำเพราะเนี่ยเห็นไหมยังไม่ใส่เสื้อยืดสีดำเลยแต่คือแว่นตายังไงมันรู้สึกว่ามันต้องมีอ่ะ
โอ้ คิดว่าเขาต้องเลือกรูปซ้ายแน่
ชอบรูป ชอบรูปซ้ายมากกว่า
เขาก็จะบอกเลยผลว่าแบบว่าจริงๆรูปขวาเนี่ยแสงมันจะสวยกว่านะแต่ว่ารูปซ้ายเนี่ยก็คือชอบที่พี่ยิ้ม
คิดคำตอบพี่โต้ไปแล้วตอบอย่างนี้ป่ะ
เพราะจำได้วันนั้นก็ถ่ายน้องๆด้วยมันเป็นวันที่แบบขึ้นศาลตั้งออฟฟิศอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเวลารูปไหนที่รู้สึกกับมันมากกว่าเออก็จะเลือกรูปนั้นซึ่งตอนนี้รู้สึกว่าความทรงจำรูปซ้ายชัดกว่ารูปขวามาก
โอ๊ยอะไรวะเนี่ย ต้องเลือกเหรอพี่โต้เลือกซอซ่าทาปาอยู่แล้ว
พี่ก็เลือกซาลซ่าทาปาสนะคือแค่รู้สึกว่าตอนนั้นน่ะซาลซ่าเป็นแบบเป็นแมวตัวแรกอะและทาปาสเนี่ยเป็นแมวแบบของขวัญวันเกิดพี่ไอที่แบบเหมือนพี่ให้พี่ไอด้วยมันมีเรื่องราวกับสองตัวแรกแล้วเรารู้สึกว่าไม่เคยเลี้ยงแมวมาก่อนตลอดชีวิตเลยเมื่อก่อนที่บ้านเลี้ยงหมาแล้วก็รู้สึกว่าพอสองคนแรกเราเรา challenge แล้วเขายากอะยากทั้งคู่เลยทั้งซาลซ่ากับทาปาสอะทาโก้กับนาโชง่ายมากนี่แหละก็ผูกพันและเป็นห่วงคือเวลานึกถึงมันก็จะรวมๆมวลๆเหล่านี้มานะก็เลยรู้สึกซาลซ่าทาปาสมากกว่า
แต่จริงๆอะคำถามข้อนี้พี่อยากโหวตออกมากเลยเพราะว่าจริงๆเราเลือกไม่ได้หรอกนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วคือทั้งซาลซ่าทาปาทาโกนาโชคือลูกเราทั้งหมดเราก็ต้องสี่คนเลือกไม่ได้หรอก พี่โต น่าจะต้องเลือกนิวซีแลนด์แน่ๆเลยเหตุผลก็คือว่าเป็นที่ที่เราไปฮันนีมูนกันแล้วก็แบบมีความสุขความทรงจำเกิดขึ้นที่นั่นมากมาย
พี่นิวซีแลนด์นะนิวซีแลนด์เมื่อก่อนพี่เคยไปเรียนอยู่นิวซีแลนด์แบบมันเป็น exchange แล้วก็แบบไปฮันนีมูนกับเขาเราก็รู้สึกว่าเนี่ยต้นปีก็เพิ่งไปถ่ายงานมาดังนั้นเหมือนทุกครั้งที่ไปแล้วเราก็มีความสุขมีความทรงจำกับที่นั่นเยอะเลยเลือกนิวซีแลนด์
Netflix
Netflix
ไปอนาคต
ไปอนาคตครับ
ภรรยาสิครับผม แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ภรรยาครับ ทาลิป ทำไมถึงตอบว่าทาลิปวะเขียนคิ้ว <laughs> ตอบไหม
ทาลิปเพราะว่าคิ้วเราไปสักมาเรียบร้อยแล้วเราไม่ต้องเขียนเราก็มีคิ้วอ่าถ้าไม่ทาลิปคือซีด
กิ๊บติดผมครับเฮ้ย โหแม่งพอๆกันเลยว่าอ่ะต่างหูแล้วกันขอตอบต่างหูเพราะว่าแค่รู้สึกว่าเขาจะชอบบ่นว่าเวลาเขาไม่ใส่ต่างหูอะแล้วมันจะรู้สึกไม่เต็ม
กิ๊บติดผมเพราะว่าตุ้มหูเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใส่แล้วเพราะว่าอุ้มลูกแล้วลูกก็จะดึงหูเดี๋ยวหูขาดก็เลยนี่ก็เป็นการติดกิ๊บประดิษฐ์ประดอยโจ้ตอบผิดแน่นอน
ขอตอบต่างหูขอตอบต่างหู
ว้าย
เดสกระโปรงแน่นอนอยู่แล้วเขาไม่ชอบใส่กางเกง
เดรสกระโปรงอยู่แล้วถ้าตอบผิดก็คือไม่ได้เลยอะ
โอ้ พี่ว่าสองอันนี้แบบ feeling ล้วนๆเลยคิดว่าน่าจะเลือกกันก้อนเมฆมากกว่า
คือพี่คิดว่าพี่อ่ะก็คงจะต้องเลือกหัวใจที่เป็นสายรุ้งเพราะว่าอันนี้มันเป็นเทปกระชับมิตรใช่ไหมล่ะเราก็เลยจะต้องแบบรักกันนิดนึง
ซาลซ่าทาปาสกับทาโกนาโชซาลซ่าทาปาสครับคือเพราะมีทาปาสอยู่ทาปาสเป็นแมวที่พี่ไอแบบชอบที่สุดแล้วกันเออเป็นลูกที่แบบลำเอียงอะไรเงี้ยและและแน่นอนว่าแล้วอย่างซาลซ่าก็เป็นแบบเหมือนลูกแมวตัวแรกลูกสาวคนแรกก็คิดว่าซาลซ่าทาปาสน่าจะมีน้ำหนักมากกว่า
จริงๆพี่อยากเลือกซาลซ่าทาปาแต่พี่กลัวทาโก้นาโชจะเสียใจพี่เลือกไม่ได้หรอกคำถามนี้ทำให้พี่เศร้าตลอดเลยซาลซ่าทาปาถ้าเกิดทาโก้กับนาโชมาฟังคลิปนี้มามีขอโทษนะมีรักหนูเท่ากันเลยแต่ว่าที่ซาลซ่ากับทาปาเขามาก่อนแล้วก็
ทาปาและตาสีฟ้าแล้วก็ตัวอ้วนกลมสีขาวน่ารักมาก
แต่ว่ามามีก็รักทาโก้กับนาโชนะลูกแต่มามีเลือกซาลซ่าทาปา
คำตอบนี้ยาก
นิวซีแลนด์เป็นทริปที่ชอบคุยกันว่าเป็นหนึ่งในทริปที่ไปด้วยกันแล้วประทับใจมากที่สุดเป็นทริปฮันนีมูนด้วยก็เลยคิดว่าความทรงจำเยอะ
แต่สวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่เขาอยากไปกับพี่มันอยู่ที่ว่าถามคำถามนี้แล้วต่อด้วยอะไรไงหรือว่าคิดว่าจะตอบว่าสวิตเซอร์แลนด์เพราะว่าอยากไปอะถ้าถ้าสไตล์เขาอะนะ
นิวซีแลนด์แต่ก็อยากไปสวิตเซอร์แลนด์นะอันเนี้ยข้อหนักจะตอบเองตอบไม่ได้เลยอะ
นิวซีแลนด์สวิตเซอร์แลนด์นิวซีแลนด์
นิวซีแลนด์
YouTube
YouTube
ไปอนาคต
ไปอนาคต
สามีไปถามเขาเองไปถามเขาเองคิดคิดว่าเขาจะจิ้มคำว่าสามี
สามีเพราะเรารักเขา เอาละค่ะคุณผู้ชมมาถึงช่วงสุดท้ายก็คือเราจะมาเล่นเกมชื่อว่าเกมคำต้องห้ามซึ่งชาวยูทูบเบอร์ที่จะเห็นกันบ่อยจากช่องเทพลีลา
เราพูดถึงวงการดาราศาสตร์ดีกว่า
ดาราศาสตร์
ดวง
ทำไมชอบติด
อ้าว
ซ้ำ
ตายแล้วดิ
ชอบผิดคนโอ้ดาราซะด้วย
ซึ่งแบบสนุกมากเวอร์เราไม่เคยถูกเชิญไปออกเราเลยเชิญตัวเองด้วยเกมนี้ว่าเราเนี่ยเออเห็นว่าเขาทำแล้วมันสนุกขออนุญาตเล่นบ้างกับสามีเป็นที่รักเก่ง
ครับครับ
ก็คือเธอเล่นเป็นปะเนี่ยรู้รู้เกมในกติกาปะเนี่ย
เมื่อกี้น้องบีฟแล้ว
โอเค
ลองดูลองดู
ลองดูอย่าโป๊ะอย่าเดืออย่านะ
ก็คือทำยังไงก็ได้ให้เธอพูดคำที่อยู่บนหัวเธอออกมาถูกป่ะ
ใช่
โอเค
มาลองดูหนึ่ง
สัญญาก่อนว่าจะต้องต่อสู้กันอย่างแบบยุติธรรม
อ่ะชวนคุยมาเอ้าบอกให้ชวนคุยมา
อืม เธอชอบให้เราอยู่ที่ไหนบ้าง
ก็ชอบให้เธออยู่ที่บ้านอยู่ที่ออฟฟิศอยู่ใกล้ๆเรา
เราที่ไหนที่เธอไม่ชอบให้เราอยู่
กินเบียร์ <laughs> กูว่ามันต้องไม่มีคำนี้อยู่ในนี้
เธอชอบไล่เราแบบเวลาเวลาเธอทำงานอะชอบไล่เราเพราะเธอหาว่าเราแบบกวนสมาธิเธอใช่ปะเพราะอะไรอะ
ก็ใช่ก็ใช่
เพราะอะไรอะ
ก็เราเป็นคนที่ต้อง concentrate กับงานเนี่ยก็อย่างสมมติเราคุยอีเวนต์มิยอนเน่เรากูเป็นคำว่ามิยอนเน่วะ <laughs> ว่าเราจะเชิญใครมางานบ้างอะไรเงี้ย
อืมอืม
ได้ป่ะเรายังทะเลาะกันเลย
อืม
เออจริงๆเราโปรโมทสินค้าไปด้วยได้ป่ะ
เออใช่โปรสินค้าเออ
โปรโมทไปได้ด้วยถูกป่ะ
เราจะมีการจัดงานซึ่งเราจัดที่ไหนนะ
เออ จากที่นี่ครับ
ที่นี่คือที่ไหนนะ
รู้แล้วว่าคำว่าอะไร
คำว่าอะไร
<laughs> สะกดขึ้นต้นว่า L E
ผิดแด่
อ๋อโอเคโอเคอ่ะโปรโมทต่อ
ก็เป็นสิ่งใหม่มิยอนเน่เนาะซึ่งมีโซนไหนบ้างนะเราจัดงานที่โซนไหนบ้างคือแบบว่า
เราใช้พื้นที่ของเราอะเต็มที่เลยก็คือจะมีในโซนคาเฟ่แล้วก็มีแบบในโซนที่แบบเราจะจัดที่อื่นด้วยใช่ไหมมีตรงไหนบ้าง
อืม ก็ที่บริเวณแหละเราเป็น production house เนาะใช่ป่ะเออเป็น full service production house เราก็จะมี space ให้สำหรับคนมาเช่าถ่ายรูปได้แล้วก็
ขอถามหน่อย
อ่ะเล่าต่อเราภายภายภายในงานของเราเชิญใครบ้างมีใครมาบ้างไหมในงาน
มีอินฟลูเอนเซอร์มาเราก็แบบอยากให้แบบว่าคนที่แบบว่าเหมือนแบบว่า
อืม <laughs>
เราก็เชิญคนมาแบบว่าอยากให้ทุกคนได้ทำความรู้จักกับ product ใหม่ของเรา
เราเชิญแขกคนอื่นมาไหมลูกลูกค้าใช่ไหม
ก็จะมีลูกค้าด้วยหรือเป็นลูกค้าที่แบบว่าเออเชื่อใจเรา
เออใช่ไหมที่เป็น อืม
อืม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องหมดเวลา
อืม เป็นคำว่าแบรนด์ไม่ก็สกินแคร์
ไม่ใช่ของพี่เป็นคำว่าสตูดิโอ
ตัดได้อะไร แล้วมีคำว่าอะไรอ่ะ blogger
เกือบแล้วแต่คำนี้ยาก จริง
beauty blogger หรอ
คำนี้มันยาก อ่ะเล่าต่อเล่าต่อจากเมื่อกี้เล่าที่มาของแบรนด์ให้ฟังหน่อย
ก็คือที่มาของแบรนด์ก็เกิดขึ้นจากความรัก
เออ
เออเกิดขึ้นจากความรักที่แบบว่ารู้สึกว่าตอนนั้นท้องก็เลยแบบว่าอยากทำสกินแคร์ขึ้นมาเวลาเรารักอะไรอ่ะเราก็จะแบบว่าอยากดูแลสิ่งนั้นใช่ไหมคะซึ่งรู้สึกว่าตอนนั้นน่ะแบบเป็นแม่รู้สึกว่าต้องปกป้องลูกกลัวว่าจะมีสารอะไรที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
อืม รักใครบ้างอ่ะรักใครบ้างตอนนี้
เออเธอรักใครบ้าง
ก็มีเนี่ยแหละมีครอบครัวนะฮะภรรยา
อืม
ตอนนี้ที่บ้านก็มีแมวสี่ตัว
อืม
อืมนั่นแหละ
เธอชอบตัวไหนที่สุด
น้องๆในออฟฟิศน้องๆในออฟฟิศอ่ะเธอชอบตัวไหนมากที่สุดเธอชอบตัวไหนมากที่สุด
ไม่ใช่ ตัวที่สีขาวๆ
<laughs>
เรารู้สึกว่าเราชอบตัวสีขาวๆแล้วก็ตาสีฟ้ากดแล้วมันรู้สึกว่านุ่มๆ
เราแค่รู้สึกว่าเราชอบลูกคนแรกมากที่สุดชอบซาซ่ามากที่สุด
เธอชอบสร้างไม่สุดเหรอเธอชอบสร้างไม่สุดเหรอ
ถ้าพี่ถ่ายสิ่งที่มันอยู่บนหัวพี่ถูกเนี่ย
ถ้าถ้าพี่โต้ทายถูกก็จะได้บวกอีกสามคะแนน
แต่ถ่ายได้ทีเดียวใช่ป่ะ
ใช่
ทาปาส นาโชสินะนาโชจริงด้วยว่าแล้วกำลังคิดอยู่ว่าทาปาสินาโช เราว่าหมวดนี้ยากบอกเลย
เราว่าวันนี้ไม่ยากนะอ่ะเธอเป็นของที่เธอรักเหมือนเดิมอีกแหละ
แหละของที่เรารักมีอะไรบ้าง
อะไรบ้างอะ
เราถามเธอเธอ
ก็มีกล้องไงถูกต้องปะล่ะกล้องเธอมีอะไรบ้างเธอมี Hasselblad ใช่ไหมเธอมี Leica เธอมีมีอะไรอีกวะไอที่มันแพงๆอะไรนะ Phase One ใช่ปะ
มี ใช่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 
เออแต่อะไรรีบใช้บ่อยสุดจริงๆแล้วอะ
อะไรที่หยิบใช้บ่อยสุดเหรอ iPhone
อ๋อ iPhone แล้วเธอเอาไปถ่ายงานอะ แล้วถ่ายงานอะ
<laughs> ก็ iPhone ถอดออน iPhone <laughs> มันวกเข้ายากเหมือนกันนะไอ้บนหัว <laughs>
คุยเรื่องไปเที่ยวไหมเออคุยเรื่องไปเที่ยวดีกว่ารู้สึกว่าแบบไม่งั้นเดี๋ยวมันดูมันดูแบบเฮ้ยทุกคนกดดันอะคุยเรื่องไปเที่ยวดีกว่า
ได้อะไปเที่ยวก็ได้ อ่าได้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 คุยเรื่องไปเที่ยว
เออ ถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าเธอจะไปเที่ยวเธอจะพกอะไรไปบ้าง
สบู่ยาสระผมแปรงสีฟัน
เออช่างไม่ต้องไปเที่ยวแหละ
เอายังไม่จบดิ <laughs> เวลาเวลาแพ็คคือไอซ์พาดี้เป็นคนที่แพ็คของไปเยอะมากเวลาไปเที่ยวปกติมีชุดตัวเองไม่พอมีชุดลูก
อืม
ชุดไปเที่ยวเยอะแยะไปหมดเยอะแบบโหละลานตามากอะเต็มแบบเต็ม steam ชุดไปเที่ยวไม่พอยังมีชุดอะไรก็ไม่รู้อะ
ชุดนอนชุดที่แบบนึกออกปะคือ
นี่นี่คือพยายามนะให้พูดคำเร็วๆพูดไปเรื่อยๆเนี่ย
ก็ก็พยายามหาเรื่องคุยไป <laughs> เธอก็มันก็ต้องมันก็ต้องพยายามเพราะแต่ว่ามันก็ต้องพยายามบุกไปให้ได้แหละเออมันก็ต้องพยายามพกไปให้ได้
อ่าเหรอเหรอเหรออ่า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 เปลี่ยนหัวข้อเปลี่ยนหัวข้อ
ถามกลับ ไม่ถามกลับอ่ะไปเที่ยวเธอพกอะไรไปบ้างอ่ะ
ก็เครื่องสำอาง
อืม
อืม skincare
สกินแคร์
อืมต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยแหละก็เราเป็น
อืม
beauty blogger เนาะส่วนเธออะเป็นช่างภาพ
ใช่ใช่ เครื่องสำอาง <laughs> สกินแคร์
ไม่ไม่ไม่จริงๆอ่ะอ่ะเบื่อเรื่องนี้แหละ
อ่ะเบื่อเปลี่ยน อ่ะเล่าดิ product ใหม่ Happy Sunday มีอะไรจะออกบ้างตอนนี้โปรโมทสินค้าหน่อย
โอ้ยพี่ซันเดย์
ระวังตัวทำไมไม่มีพูดได้จริงๆ
จริงๆที่ตื่นเต้นมากคือมีอายแชโดว์
อืม
เออเนี่ยอายแชโดว์ของไอตาสวยปะ
อายแชโดว์นี่คืออันนี้ใช่ไหมอ๋อโอเคโอเค
ไม่เป็นไรพี่ว่าพี่สองคนไม่เหมาะค่ะเล่นเกมนี้เลย เอออุ๊ย
กล้องถ่ายรูปเหรอ
ไม่ใช่
ไลก้าเหรอ
ใช่คำว่าอะไรกัน
จริงๆของเธอก็เกือบแล้วเหมือนกันคิดดีๆ
พกอะไรไปเที่ยวบ้างพี่ต้องพูดอะไรอะ
ไม่รู้อย่ามา โกยคะแนนจากเรา
อยากได้สามแต้มอะ เราเราแพ้เธอไปแล้วถ้าเกิดเธอทำให้เธอมีความสุขกว่านั้นอะเรารักเธอมากพอเราไม่รู้เราเรารักเธอมากพอเราให้เธอชนะไปเลยก็ได้รู้สึกดีไหม
ดี
skincare แบรนด์ Happy Sunday มิยอนเน่
นี่คือถ่ายอยู่ปะเนี่ย
ทายอยู่
เอาผิดแล้วเนี่ยผิดแต่แรกแล้วไง
โอ๊ยไม่คุยได้แล้วโอเค
อ่าโอเคยอมเถอะ
ยอม
คำนี้มัน
ชุดนอน
ชุดนอน
เรามาเปลี่ยนกติกาไหมเพื่อให้เกม change เช่นแบบว่าถ้าเกิดว่าใครชนะข้อนี้ถือว่าชนะไปเลย คือข้อนี้หนึ่งล้านแต้ม
หนึ่งล้านแต้ม
หนึ่งล้านแต้มเลยโอเคปะล่ะเธอยอมปะล่ะ
โอ้ ชนะยันชาติหน้าเลย
เออคือถ้าเกิดว่าเธอชนะเธอก็ชนะยันชนะเลย
โอเคโอเค
โอเคเริ่มหนึ่งสองสามเฮ้ย
มา
เฮ้ยไม่มี
<laughs>
เรามาคุยกันเรื่องอะไรดีล่ะ
เรื่องอะไรก็ไม่รู้อะ
จริงๆเทปนี้เป็นเทปกระชับมิตร
ถูกต้อง
ก็คือคุยเรื่องความรักดีไหม
ได้ครับ
เธอชอบเราเพราะอะไรนะ
เธอเป็นคนแจ่มใสเบิกบาน
อืม
เธออะเธอชอบเราเพราะอะไร
พอพี่โต้ตัวใหญ่อบอุ่น
อืม
น่ารักไม่ต้องเครียดนะหูเลือดแดงเลยอ่ะ
อืม
หนึ่งล้านคะแนน
ล้านแต้ม
หนึ่งล้าน
ไม่แต่เป็นคนแพ้ง่ายเออบางทีแบบเอามือขึ้นไปถูอะไรอย่างเงี้ยเลยแดง
ทำไมคำบนหัวเรามันมีอะไรทำให้เธอต้อง emotional ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็นิดนึง
เป็นคำว่าแม่เงี้ยเหรอ
เปลี่ยนเรื่องคุยเดี๋ยวความชอบแล้วกัน
เออแล้วเราชอบอะไรเราชอบอะไร
เธอชอบอะไรอ่ะ
เออเราชอบอะไรเราชอบอะไร
เธอชอบ
อาหารสมมติอาหารเธอรู้อะไรเกณฑ์เราชอบกินอาหารอะไร
ไอติมวอล
คืออาหารนะเธอชอบข้าว
ใช่เราชอบกินข้าว
เราชอบ
เธอชอบกินเส้น
เออ
เออชอบกินเส้น
สีสีเธอชอบสีอะไร
เราชอบสีดำ
หนึ่งล้านคะแนนมันทำให้คนกดดันอ๋อเรารู้แล้ว
รู้ว่าอะไร ใช่ปะถือว่าคำตอบคืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนอะคำตอบคืออะไร
อันนี้ได้หนึ่งล้านคะแนนเลยใช่ปะ
ไม่แต่คิดว่าข้างบนหัวเธอคือคำว่าอะไร
สีดำ หนึ่งล้านคะแนน
อย่างนี้พี่อย่างนี้พี่ชนะดิถูกป่ะ
ไม่ถูก
ถูกดิก็พี่บอกให้เขาพูดคำสีนี้ได้ถูกป่ะ
ก็เธอยุติการเล่นเกมแล้วไม่ใช่หรอ
ถ้าปรับอะไรที่มันยังอยู่บนหัวมันไม่ยุติไง
ไม่แฟร์เลย
แฟร์ เกมมันก็เล่นกันแบบนี้แหละเข้าใจเปล่า มันก็ถูกแล้ว
ไอ้แค่จะบอกว่า ถ้าเกิดมันทำให้พี่โต้รู้สึกดีอ่ะเอาไปเลยหนึ่งล้านคะแนนเราแพ้เธอได้ถ้าเกิดเธอรู้สึกว่าวิธีนี้มันแบบว่า fair game ขาวสะอาดสดใสเอาเลย
ครบคำบนหัวแล้วคืออะไรของหวานเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่
สีลุ้งเนี่ยเหรอ
เกือบ
สดใสอะไรวะสีชมพูสีลุ้งสีเหลืองสายลุ้ง <laughs> ฉลาดเนาะ
ตายละ
คืออย่างงี้ว่าเธอทำถูกเพราะเธอรอให้นาฬิกามันดังก่อนเธอค่อยพูดใช่ปะ
ก็ใช่นาฬิกามันยังไม่หมดเวลา
เรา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 คิดไปเองว่าแบบว่าการที่อิมพูดขึ้นมาคือเลิกแล้วไม่ใช่จริงๆไม่ใช่คือจริงๆทุกคนยังอยู่ในเกมอยู่อย่างนี้ถูกต้องไหม
อ๋อ
อ่ะจบจ้ะเรียบร้อยอ่ะปิดรายการ
ปิดไปเลยอารมณ์ดีมากก็ปิดไปเลย
เรียกได้ว่าคะแนนเป็นเอกฉันท์นะหนึ่งล้านหกคะแนนต่อศูนย์ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะกด subscribe ช่องอะไรนะ
ไอ้วันดี
<laughs> นะครับก็ขอบคุณมากเอ้ยสนุกดีสนุกดีขอบคุณมากที่ชวนเล่นเกมดี
ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ไอด้วยนะคะรู้สึกว่าพี่โต้จะเหิมเกริมกันไปแล้วแต่ต่อไปจะยุบรายการนี้เองคนที่ยุบรายการนี้มันไม่ใช่พี่โต้มันจะเป็นไอที่สั่งยุบรายการนี้เอง
<laughs> โอเคขอบคุณครับทุกคนสวัสดีครับ ใช่แล้วพี่ก็เลยบอกว่า
พี่นึกว่าแบบนึกว่าตลาดวายแล้วแบบเลิกแล้วเลิกแล้วเออ
เออจบแล้วแล้วพี่ก็เลยถามไอ้ต่อว่าอ่ะถ้างั้นเธอรู้เหรอว่าเราบอกว่า
แล้วคำพูดของเธออะไร
เอออะไร
แล้วก็พูดว่าว่าเอ้ยไอพูดเลยใช่ป่ะบอกว่าพูดเลยใช่ป่ะ
เราก็เลยบอกว่าพูดเลยพูดเลยพูดเลย
ไอก็พูดออกมาว่าสีดำแล้วก็บอกว่าเย้
แพ้เลย
อย่างเงี้ยแล้วเธอเดินมาห้องเนี้ยเพื่อที่จะบอกว่าว่าไอแพ้แล้วค่ะ เพราะว่าเหมือนแล้วมันเกมจบคนมันต้องจบแต่เธอไม่จบเนี่ยแล้วเธอเรามาแบบว่าบูลลี่ต่อไปเรื่อยๆซึ่งมันกติกาไม่ได้ fair game เลย
เราก็ต้องอยู่ฝั่งที่มันถูกต้องสิครับ เข้าใจป่ะ
ก็ยังรอวันที่จะแพ้บ้างไหมอะ เอาละ